สวัสดีค่ะ กิ๊กนวรัตน์ชัยชุมภู อดีตเป็นพยาบาลนะคะ ในปี ห้าสอง กิ๊กเคยเป็นมะเร็งเต้านมนะใช้แสงผ่าตัดดูแลตัวเองทั้งหมดเลยนะคะ มีการให้คีโมปีหนึ่ง หลังจากนั้นปี หกหนึ่ง มันกลับมาเป็นนะคะ เป็นถุงลมโป่งพอง แล้วก็ตรงปอดอะฮะ ปอดมันก็มีค่ามะเร็งขึ้น ช่วงที่เป็นปี หกหนึ่ง เนี่ยหนักยิ่งกว่าตอนปี ห้าสอง เพราะว่ามีอาการไอเจ็บหน้าอก ไอแล้วตอนแรกๆเนี่ยไอหาสาเหตุไม่ได้ ไอจนกระทั่งน้ำหนักลดลงนะคะ จากที่น้ำหนัก ห้าสิบแปด ลดลงเหลือประมาณ ห้าสิบสอง นอนทานอาหารไม่ได้นอนไม่ได้ แล้วก็มีก้อนใต้รักแร้สองก้อนขึ้นมานะคะต่อมน้ำเหลืองโต ด้วยความที่ว่าหนึ่งเราอายุมากขึ้นแล้ว ตอนนั้นอายุ หกสิบเอ็ดนะคะหกสิบเอ็ด มีอาการไอจนกระทั่งไอเป็นฟองนอนไม่ได้ ไปตรวจคุณหมอก็ยังหาสาเหตุไม่ได้ จนกระทั่งไปขอ ซี ที สแกนนะคะ ถึงจะรู้ว่าตัวเองเป็นถุงลมโป่งพองสองข้าง ไอทุกคนก็ถามว่าสูบพี่กิ๊กสูบบุหรี่ไหมไม่ได้สูบแล้วที่บ้านไม่มีใครสูบด้วยนะคะ สาเหตุจากอะไรก็คือคุณหมอก็อธิบายให้หลายอย่าง สิ่งที่ประทับใจที่สุดก็คือช่วงที่เป็นมากๆ เราพยายามที่จะหาหนทางที่ว่าจะดูแลตัวเองอย่างไร ไม่ให้เราแย่กว่านี้ เพราะว่าอายุ หกสิบเอ็ด มันเป็นอะไรที่เรารู้ด้วยความที่เป็นพยาบาลเรารู้ว่าโอ้กลับมาอีกเหรอนะกลับมาครั้งที่สองเราจะรอดไหมที่จริงตัวเองก็คิดก็ว่าสงสัยครั้งนี้ไม่รอดแน่ๆเพราะว่าช่วงนั้นคือจะมีเพื่อนนะคะเป็นมะเร็งปอดเราไปเดี๋ยวเดี๋ยวเพื่อนก็ส่งข่าวมาอาทิตย์นี้ไปหนึ่งรายนะเดือนหนึ่งประมาณ สามถึงสี่ ราย ใจเราก็หดหู่แล้วค่ะแต่พยายามที่ฮึดสู้เพราะว่าลูกสาวนะคะกำลังใจจากลูกสาวบอกว่าคุณแม่คุณแม่ต้องสู้นะเพราะว่าหนูยังไม่อยากอยู่คนเดียว ตรงนี้ก็คือมีแรงฮึดสู้ขึ้นมา ก็วันหนึ่งก็มีน้องนะคะน้องเมธาวี ซึ่งเคยทำรายการภารกิจพิชิตมะเร็งด้วยกัน ก็มาแนะนำสารอาหารบำบัดน้องก็บอกว่าอันนี้เป็นสารอาหารบำบัดนะพี่ ถ้าหากว่าพี่ไม่เชื่อพี่ลองดู ด้วยความที่ว่าเราเราไม่ไหวแล้วนะคะน้องก็เอามาแกะให้พี่ทานเลยพี่ทานเลย เราก็ทานก็ทานเพราะว่ามันไม่ใช่ยานะคะทานไปได้ประมาณวันที่สามถึงวันที่ห้าไม่แน่ใจนะคะเพราะว่าตอนนั้นคือไม่ได้คิดถึงว่าเราทานไปแล้วกี่วันประมาณที่ห้าอาการไอเริ่มดีขึ้น แล้วเริ่มหลับได้นอนหลับได้จากที่ไม่ได้นอนหลับเลยกลางคืนนะคะนอนหัวสูงตลอดเราเรียกว่าผุดลุกผุดนั่งเราไม่สามารถหลับได้ไอก็เป็นฟองตลอดเลยไอเป็นสีขาวไอแล้วเจ็บหน้าอกก็ทานพอหลังจากที่ทานไปแล้ววันแรกๆคือเริ่มรู้สึกว่าตัวเองอะค่ะอยากทานอาหารแต่ว่าเรายังไม่มั่นใจจนกระทั่งประมาณวันที่ห้าทานอาหารได้หลับได้พอหลับได้มันเหมือนว่าฉันได้ชีวิตกลับคืนมาแน่ๆก็ทานไปนะคะทานไปประมาณเดือนหนึ่งรู้ว่ารอดแน่ๆนะคะรอดแน่รอดตายแน่เลยครั้งนี้ หลังจากนั้นก็คือทานไป เรื่อยๆ ประมาณ สอง เดือนก็ไปเช็คปอดดีขึ้นนะคะปอดดีขึ้น ร่างกายน้ำหนักก็เริ่มจากหน้านี่เหี่ยวโทรมเริ่มมาดีขึ้น ถ้าคนเคยดูวิดีโอจะเห็นว่าครั้งที่แล้วเนี่ยยังเหมือนคนป่วยอยู่ แต่ตอนนี้รู้สึกตัวเอง ร้อยเปอร์เซ็นต์ มีความสุขแล้วก็เราได้ให้คำแนะนำกับทุกคนว่าลองดูนะคะ มันไม่เสียหาย มันไม่ใช่ยา เป็นสารอาหารบำบัดที่ช่วยคนได้ เป็นหนทางอย่างหนึ่งที่เราอยากจะแนะนำนะคะ ลองเลือกดูเราเลือกอย่างอื่นมาเยอะมาก เหมือนอย่างกิ๊กเองเนี่ยเสียเงินที่ไปทดลองเยอะมาก แล้วทำไมเราต้องเลือกในเมื่อเราเห็นว่าดีแล้วนะคะเราเลือกวิธีอื่นมาเยอะแยะ อย่างบางคนอ่ะโทรมาหากิ๊กบอกว่าพี่กินมาแล้วเป็นสิบอย่างมันไม่ดีขึ้น แล้วเขาจะต้องลองอีกเหรอ ก็บอกไม่ต้องลองค่ะ ทานเลย ตอนนี้หลายรายนะคะที่มาขอบคุณกิ๊กต้องขอบคุณโพลิตินจริงๆที่ช่วยมีชีวิตได้อยู่ทุกวันนี้ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ